เบิดสิบุข่อยได้นั่งเซเว่งเลยเขาเจ้าภาพไว้ยังว่าไว้ใส่กินมื้อนั่นข่อยก็ เอาเอาข่อยเป็นผู้ทากินให้คือสัตว์ตัวเขาว่าจะมีจุดดำๆนี่
ปลากระเดิดมีจุดดำค่ะ
ตัวแม่มันเหรอดินี่ แม่มันเหรอดินี่
แม่มันแล้วใหญ่สุดแล้วพี่น้อง
ใหญ่สุดแล้ว
ค่าตัวจักบาทกูมือขึ้นไป
กู
ครับ
ไม่กูเอาสองพันหาแต่เก่าดิ
ป้าดเอาเขาคักเถอะพอ
โว้ว เอาคักๆตัวนี้
เอาสองพันหาครับ
อีสายอีสายมันจะขวางตายจักหน่อย
มานี่
จ้ะเอาแม่กับอีสายขึ้นหนูตัว
เวทแล้วนี่กูก็เศร้า
บ่
จ้ะ
เป็นอย่างมันบ่ไหว
มันบ่ไหวแล้ว
มันลุกทุนซะบ่
โอ้เมียได้หอบไปจ้ะ
แปดสิบหกปีแล้วเนาะ
ป้าดเจ้าอายุหลายสิเก้าสลิดตัดหัวทิ้งไปเลยไม่เอา
โอ้ตากแดดตากทอด
ยามบ่มีป่าฉุกเฉิน
งั้นเมนูมันเบิด
หาเมนูมันเหมือดบ่เหมือดก็ว่าแต่กินกับของไว้แต่ขายยามไปตลาด
ไว้จะสำรองแขก ครัว เออมดบ่มดบ่ไต่คออยู่
ตัดหัวบ้างหน่อยตั้ง
สาป่า
จ้ะ
แต่ว่าข่อยอยากให้เอาอันเอาเกียร์มาแซ่นี่แหมแซ่แล้วก็ขึ้นล่างล่างดีๆจังบ่อันนั้น
แช่น้ำ กวนน้ำ
อ๋อ ตาแค่เขาเอิ้นนี่ยังก็แม่
แค่ตากปลา
แค่ตากปลา พระเอกมิวสิกได้บ่เพลงหยังล่ะ โอ้เรากำลังกินข้าวอยู่ โอ้ย้ายสารเอง สารแล้วมาเฮ็ด สารเป็นตาข่ายแบบนี้พี่น้อง แล้วก็
ใครจะตากปลา ตากปลาย่าง สวย
อันนี้ก็คือการถนอมอาหารของคนอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้อง แบบว่าเฮาอั่นเอามาย่าง ย่างควันไฟเนาะพี่น้อง เขาเอิ้นการรมควัน
ๆต้มกวนไฟปลาไปทำน้ำยาขนมจีน
รมควันการถนอมอาหารแล้วก็ เก็บได้โดนค่ะ ไว้เฮ็ดป่นเฮ็ดลาบเฮ็ดหยังได้เบิดพี่น้องเฮ็ดขนมจีน เอามาปิ้งมาย่างก็ได้คือกันจ้ะ อันนี้คือการถนอมอาหาร ได้โดนได้นานถึงหนึ่งปีเนาะแม่เนาะ
แม่น
เก็บใส่ตู้เย็นไว้
ใส่ตู้เย็นเฮาย่างเฮาก็เอาเข้าตู้เย็นไว้
จ้ะมักใส่หยังเนี่ยนะคะแม่ใส่เกลือใส่
ใส่เกลือใส่รสดีใส่ชูรสนี่แหละ
จ้ะปรุงแบบเฮาสิย่างนี่บอกค่ะ
แม่น
เดี๋ยวเฮาสิย่างกินเนี่ยเนาะ
แม่นใส่
จ้ะ
ผงนัวผงนัว
นี่คือการถนอมอาหารของคนบ้านเฮาพี่น้องปลานี่ก็เป็นปลาข้อปลาดุกปลาเข็ง ได้สู้ปลาเนาะแม่เนาะ
แม่นเลยทุกตัว
แต่ว่าให้ขอแต่ว่าให้เอาไปย่างก่อน มันก็สิอยู่ได้โดน
แม่น คันเราบ่ย่างมันก็อยู่บ่ได้โดน
ค่ะ นี่คือการถนอมอาหารที่แบบบ่ได้เฮ็ดง่ายแล้วก็บ่ได้เฮ็ดยากเนาะพี่น้อง
เอา โอ้ย
จ้ะ
แมงวันมาคือมาตอมเลยเถอะ
ดีที่สุดของคนบ้านเฮาเนาะก็คือการ ย่างปลารมควัน
ย่างปลารมควันเอาไว้ทำน้ำกับปุ้น
ปลารมควัน การถนอมอาหารพี่น้องมันจะได้บ่เน่า ถ้าเราเก็บไว้โดนมันก็สิบ่แซ่บแต่ว่าเราย่างก่อนมันก็สิมีกลิ่นหอมเนาะ
อันนี้ย่างไม่กินโดนได้เด้เบิดปีเด้
จ้ะโดนเก็บเป็นการถนอมอาหารของของคนบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง โดนปานใดแม่เก็บได้โดน
ไม่เก็บได้เป็นปีพุ่นละค่ะนะย่างได้ได้แห้ง้ๆย่างคักๆแล้วเขาก็ไปตากแดดไว้
โอ โอ้ ดีเนาะ
แล้วเลยเหรอคือกันกับปลาที่เอาเขามาขายให้เฮานั่นล่ะ
จ้ะ อันนี้เฮ็ดเป็น เอาต้นกล้วยมาเฮ็ดพี่น้อง
เอาแนวอื่นเฮ็ดบ่ได้มัน
ปานเล่นหนังบักตื้อเนาะไปหาต้นกล้วยมา
เอาแนวอื่นมาใส่มันก็ไหม้หมดแล้ว
มันก็ใหม่เอาไม้มาใส่ก็ใหม่เนาะไม้ก็ได้อยู่แต่ว่าต้องเป็นไม้เปียก
ไม่เปียกๆก็จะได้
ไม้สด อันนี้เพิ่นใส่ต้นกล้วยพี่น้องเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ จากยายค่าย จากแม่ค่ายเนาะพี่น้องนี่ก็ปลา มีปลาคอกับปลาดุกค่ะ การถนอมอาหารพี่น้องที่สามารถเก็บได้เป็นปี
แล้วบ่มัดเสือแตกไม่มันแห้งแล้ว
เก็บได้นาน ถนอมอาหารได้เป็นปีพี่น้องอุ้ยฮ้อน สุดยอดเลยจ้ะ
ยังหนังแล้วมาหัวขักหัวเนี่ยตายซะเนาะสิสิแจกเขาเนาะอีหัวนี่
เฮ็ดกับข้าวใส่สาป่ะจ้ะคือหัวดีแท้
ที่ได้เอาซ่าใส่เตาเขา
จากสิบเช้าก่อนก็ได้ตัว อืม